ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันศุกร์ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ในเรื่องการงานนะคะ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นั้นนะคะ การงานของคุณนั้นนะคะ ยังมีนะคะปัญหาเล็กๆน้อยๆนะคะ สืบเนื่องจากคุณอาจจะนะคะ คิดนะคะในเรื่องของการงานมากเกินไปนะคะ มีงานหลายอย่างกองอยู่บนโต๊ะ มีงานหลายอย่างอยู่ในหัวนะคะ มีงานหลายอย่างที่เราจะต้องจัดสรรปันส่วนให้เสร็จทำให้วันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม เป็นวันวุ่นวายนะคะ ของผู้ที่เกิดในวันศุกร์ในเรื่องการงานค่ะ และสำหรับในเรื่องการเงินนะคะ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นั้นนะคะ หากใครกำลังท้อใจเรื่องการเงินสบายใจได้ค่ะ เดี๋ยวคุณนะคะจะมีนะคะโชคมีลาภนะคะ รวมถึงนะคะ ได้รับความช่วยเหลือจากเพศหญิงนะคะ ที่อายุนะคะพอๆคุณหรือมากกว่าคุณนะคะ ประมาณไม่เกิน ห้า ปีนะคะ จะเข้ามาช่วยเหลือการเงินในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมค่ะและสำหรับสุขภาพนะคะ ที่ผู้ที่เกิดวันศุกร์นั้นนะคะ พึงระวังนะคะ เกี่ยวข้องนะคะ กับในเรื่องของอาการเวียนหัว อาการทางสายตานะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะมีปัญหานะคะ เกี่ยวข้องนะคะ กับในเรื่องของน้ำในหูไม่เท่ากันนะคะ การพักผ่อนน้อยอาจจะสร้างนะคะ ปัญหาด้านสุขภาพมาให้ผู้ที่เกิดวันศุกร์ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมได้ค่ะ และสำหรับในเรื่องของความรักนะคะ ความรักของผู้ที่เกิดวันศุกร์หากคุณมีคู่อยู่แล้วความรักนะคะ ดูเหมือนไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ ดูเหมือนนะคะ จะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆนะคะ เกี่ยวกับนะคะ การพูดจากันไม่รู้เรื่อง การงอนกันนะคะ การไม่เข้าใจกันนะคะ หรือการมีทัศนคติไม่ตรงกันในเรื่องนะคะ การใช้ชีวิตนั่นเอง ขอให้ผู้ที่เกิดวันศุกร์นั้นอดทนนะคะ และพยายามปรับตัว อาจารย์เชื่อว่าความรักของคุณนั้นจะสุขสมหวังได้ในไม่ช้าค่ะ